Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
ฟาร่าอะไรกันนักกันหนา Just fucking heal me bro. โหยอมเขาเลยแหละแก ต้องยอมเขาเลยแหละแกถอยมาถอยมาถอยมากูแบบเลย เดี๋ยวแบบโอ้โหกระเด็น
เดินทางข้ามเวลาป่ะล่ะ
รอรอรอ
เฮ้ย
รอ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 
มา Overwatch
เฮ้ย
รอกูไง
เออ
อยากเล่น Overwatch
อยากเล่น Overwatch League เหรอ
เอเปก เอเปก
อุ้ย
โซเกมที่ตายไปแล้วไม่สามารถพูดได้
<laughs> เกมที่ตายไปแล้วนะ
ตาย คนมันกลับมาเล่นเยอะแล้ว
Apex ก็หนุกดี แต่กู
Overwatch ก็ได้
เล่นไม่เก่งเลย
อะไรจะดังเท่า Valorant
เออ Valorant แม่งมา
ที่สอง วันที่สองสองที่สองได้เล่นแน่
2 มิถุนา
2 ธันวา
อืม
ว่าแล้วมันไปให้ไกลไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะนึกได้แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็ต้องใส่ธันวาก่อนแหละจริงๆแล้วอ่ะ
ก็แบบมิถุนาปีหน้าก็ได้แหม
ไม่รู้นึกเดือนไหนไกลๆได้ก่อนก็ต้องใส่สิ้นเดือนก็สิ้นปีก่อนนะ
ใครมัน I love teammate
เออเกี่ยวอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเกมแล้ว
โอ้ ย อุ้ยตายเลยจ้า ไม่ work ก็เล่นตัวนี้ไม่ work กับเจ support 2 tank มา
เออเดี๋ยวจะออกจาก GTA แล้ว
เฮ้ย ตกลงเจอยังอะยิมอะลงยิมอะ
เจอแต่เล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มันไม่อยู่ในพื้นที่อะ
ไม่ออนไลน์อะเล่นยิมไม่ได้แต่เจอยิมแล้วแหละ
นานี้
เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว
เทนนิสมันนะเว้ยแต่นาน โอ้ยยิงกันไหล ใครกดอันติ
เล่นไหมน่ะ valorant
เราแลนไม่ได้โหลดจ้ะ
ยังไม่เปิด
Who is fucking bot? อุ้ยอุ้ย sorry bro. Brick brick.
ให้เธอรักใคร
ไอ้เหี้ยอย่าปั่นแข่งกันดิมึงอย่าปั่นแข่งกันดิ
รักใคร รักเธอ เอา Overwatch แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าแล้วเป็นไงจ๊ะ entering game นะจ๊ะ
เฮ้ยมึงเข้าจริงมันเข้าจริงนะ
อ้าวเข้าจริงกูจะโกหกทำส้นตีน
โอ้ ไอ้เหี้ยตื่นเต้นทำเหี้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ้ยได้ทองได้ทองไอ้เหี้ยได้ skin ลิงเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนไอ้กล่องที่มันแจกอะมันจะบังคับทอง
อ้าว
แต่กู
เว้ย
ไม่ได้ของอีเวนต์นะเว้ย ได้ของเก่า
กูได้ลิงไอ้นั่นน่ะ ลิงที่เป็นเขาอ่ะ
โทรศัพท์แป๊บ
อ้าว
ไม่นานไม่นาน
3 นาทีแหละ
ขอชูดบ้างดิ มีชูดคนเดียวเลยสัตว์
นายจะต้องมีชีวิตต่อไปเพื่อสู้กับตัวเองเพื่อสู้กับอาดัม
อาดัมวอลล็อก
มาทำวอลเลอร์
อาดัมลาวีน
อะไรวะแต่ว่า แม่งโดดงานเพื่อไปแบบไปด่าคนอื่นเลย
ใครวะ
อดัมลาวีนเลยนะ
ไม่ใช่ เลวีน
แบล็กอดัมไง
อย่างมืด
เฮ้ยมึงจะด่าเดอะล็อกไม่ได้นะเว้ย
เดอะล็อกเดอะล็อก
ดูไปดูมา skin เมอร์ซี่มันก็เหมือนงูเขียวหางไหม้
มังกรมังกร ให้เกียรติมังกรหน่อย
<laughs>
โดน อยากโดนท่าล็อกของไอเดอะล็อกนะ มันจะเจ็บปะวะ
ไอ้เหี้ยหนูน้อยบวกแดงก็เท่ดีนะแต่กูเกลียดบ๊อบอะ
ไอ้บ๊อบเป็นหมาป่าไง
เอาป่าไม่ใช่หมาป่าธรรมดาไอ้เหี้ยแต่งตัวเป็นคุณย่าด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันทำดีนะเว้ย
ซื้อแม่งเลยละกันไอ้เหี้ย
ของ Reaper สวย Reaper มันสวยหลาย skin แล้วเนาะ หรือว่าตัวฮีโร่มันเท่วะ
ส่วน สีแดงเนี่ยเหรอ
สตัน เออสีแดงๆโอ้ยถ้ามาขนาดนี้ นี่ไงล่ะเก็บสองเลยดิ
ไหน
อีกไหวแล้วนะ
หาแอชเนี่ย
ไหนตัวฮิวอยู่ไหน อุ้ยแกไม่มีสิทธิ์ อุ้ยอุ้ย
หัวใจฉันแทบพับพึง
พับเพียบพับเพียบ
ติดตรึง
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูบ๊อบทองด้วยสัตว์คุณยายอย่างทอง ซื้อแม่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ
อุ้ยอุ้ยฮิวเอ้ยแฮกอะไรกันเอ้ย
พร้อมยังอ่ะ
ใจ
ยังไม่จบเลย
ไหนบอกไอ้เหี้ยปอนเข้าแล้วไง
เออ
มาทำไมมันขึ้นเกม nowplaying วะ
เกมแคร็กไง ต้องซ่อมไฟล์
คุย ดวงกระดอหรือดวงแก้วตาหรือดวงดารา
ดาราดวงดาวดวงไหน ใจนอน
ดูหนังไทย
อะไรนะพี่
ใจที่ดูหนังไทยยิ่งอินกับเพลงนี้อีก
เรื่องอะไร นาเลเนี่ยนะ เขียนไขและวานิช
เทียนไข
เขียนไขถูกแล้ว
ไม่ใช่เงื่อนไขและวานิช
แปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไรว่าเขียนไข
เทียนเทียน
เขียนด้วย ไม่ใช่เทียนเขียน
เนี่ยนะ มันแปลว่าอะไรวะอยากรู้
ไข ไม่เอาว่ามั่วไม่พูด
เอา ไขปริศนาเลยอ่ะ
สลีน่าสลินยาป่ะล่ะ ชื่อวงซีรีส์เนี่ยวะ
หัวนม
หัวใจหัวใจ
เขาจริงๆเขาชื่อเทียนไขแล้ว valorant นะ
อืม
เขียนไขแล้ววานิช ไอ้เหี้ยมันจะ valorant ทำไมวะวันที่สองวันที่สองวันที่สอง
อยากเล่นนะเกมไอ้เหี้ยขี้ปากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชาลาว
เฮ้ยใจเย็น อุ้ย
มันน่าเล่น
เฮ้ยโดนในสัตว์
เหี้ยแม่งได้ตังค์จ้างมาเหี้ยแล้วแม่งไปฟอร์มไอ้เหี้ย
เกมฟรีเลยนะเว้ย
ทำไมมันเขียนว่า game server connection fail วะ
เรียบร้อยออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
เรียบร้อยโดนแบนโดนแบน
Battle.net อะ Battle.net เข้ายัง
ออก ออก Battle.net เข้าใหม่
โอ้ย
มันชื่อชาราวหรือชารูดนะ
ใคร
อีกแล้วถามอีกแล้วถามทุกวันเลย
ชาว ชาว
ไอ้เหี้ยถามทุกวัน
พอพูดถึงมันก็ถามหาแม่งทุกวัน
เออ ไอ้เหี้ยชะลูดตูดปอดยอดขุนพลนี่ชื่อมันอะเต็มๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยชื่อมันแน่อย่างวะไอ้สัส
Let's get the boys play of the game of mine โอ้ใครยิงใครยิงเจ้
ฆ่ากูเลยฆ่ากู เลยฆ่ากูเลย
ฮิวฮิวไป ฮิวบ่ทันอ่ะ
ชาลาวหรือชาลู
เดี๋ยวนะ
สุโกย
มึงต้องตูดปอดยอดขุนพลแน่เลยวะ
ชาวชาว
จบแล้ว
ชื่อเต็ม
ชารูด โทษคิดไม่ทัน
ก็บอกแล้วมันอ่านว่าชะรูด
ชะรูดดูดยาแดงอะ ไม่ใช่ละ